เช้าพฤหัสที่5สิงหา2564เวลานี้ก็ประมาณ 7:10 น.แล้วนะครับ เช้าวันนี้ฝนไม่ตกก็ออกมาปั่นสำรวจเส้นทาง มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีช่วงที่ยืนถ่ายเร็วนี้ก็คือเป็นช่วงตอนที่6นะฮะที่ข้ามแม่น้ำท่าจีนมาแล้ว ก็เป็นฝั่งขาไปที่จะไปทางกาญจนบุรีนะฮะไปทางกาญจนบุรี ไป3ช่องจราจรกับ3ช่องจราจร บรรยากาศโดยรอบ ก็จะเป็นไร่นา ทุ่งสวนของชาวบ้านนะฮะฝั่งโน้นจะเป็นที่มาจากข้ามแม่น้ำท่าจีนทางโน้นนะฮะ เขาลาดยางเป็นบางส่วนอันนี้จะเป็นรอบๆฝั่งทางโน้นจะเป็นขากลับนะฮะ เป็นขากลับ นะฮะวันนี้สภาพอากาศฝนไม่ตกถนนโอเคเลยเดี๋ยวจะไปดูฝั่งทางโน้นทีนี้จะขึ้นไปฝั่งทางโน้น นะครับจะพาขึ้นไปฝั่งทางโน้น เหมาะสำหรับ มาออกกำลังกายปั่นชมนะฮะ เสือภูเขาเหมาะที่สุดนะครับเสือภูเขาเหมาะที่สุดเพราะว่าทริปก่อนที่มากับท่านพี่ดร.เบิร์ต เอาเสือหมอบมาฝนตกหน่อยก็บรรยากาศได้อีกแบบหนึ่ง ตรงกลางเนี่ยเขาก็คงจะวางท่อนะฮะเป็นวางท่อ ไม่ใช่ท่อแต่เป็นสายไฟอะเสาไฟ นะฮะฝั่งโน้น <coughs> ก็ บรรยากาศ สวยงามเช้าๆครับ เพราะช่วงนี้รู้สึกก็ท้องฟ้าก็ตามที่เห็นนะฮะ ขมุกขมัวเพราะว่าเหมือนกับ ฝนหรือพายุที่ไหนเข้าสักแห่งนะฮะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นไป ตามในภาพอะเนาะ เราจะพาปั่นไปฝั่งทางนู้นก่อน อันนี้เป็นตรงช่วงทางขึ้น เขาก็ทำดีนะครับเขาทำดี ตอนนั้นที่มากับดร.เบิร์ตนี่ มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวลงรถก่อน ปึ๊บ มากับท่านดร.เบิร์ตฝนตกด้วยถนนเละ เนี่ยมาขึ้นตรงนี้กันโอ้โห ปรากฏว่าอย่าบอกเลย เละไปหมดเลยเนี่ยที่มากับท่าน ดร.เบิร์ตตอนนั้นมาขึ้นตรงนี้แหละเนี่ย ทางขึ้นเนี่ยเห็นไหมฮะ เละเลย ไปโน่นทางขึ้นนะ แต่ว่าเราจะมาทางนี้ก่อน เราจะมาทางนี้ก่อน เละเลยวันนั้น ปั่นแบบ ไปสุดโน่นแหละ <coughs> ไปเกือบ2 กิโล <coughs> แต่วันนั้นที่มาโทษทีครับ วันนั้นที่มาเขายังไม่ได้ลงยางนี่เนาะนี่เขายังไม่ได้ลง จะพาไปดูอันนี้น่าจะเป็นยางเขาลงไว้หน่อยหนึ่งแล้ว แต่อันนี้ถ้ารถไป ปั่นก็คงจะติดล้อเดี๋ยวเราลองแอบๆข้างๆที่จะติดไหม เนี่ย มันเป็นน้ำยาง น้ำยางที่เขาเอาลงไว้อะ เห็นไหมฮะเนี่ยเป็นน้ำยางที่เขาเอาลงไว้ เอาลงไว้เป็นบางส่วน แต่เราก็ปั่นได้ของเรา จักรยานเราปั่นได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรถใหญ่มาเราติดแน่นอนเนี่ยครับ เขาลงไว้บางส่วนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะกลับ เพราะว่ากลัวมันจะติดล้อไม่อะไรหรอก ติดล้อเนี่ยออกยากเลยแหละ กลับไป แต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่นะเพราะมันเป็นน้ำยางมันเป็นน้ำยางอยู่นะ เป็นน้ำยางอยู่ แต่ก็ต้องดูดีๆระวัง เพราะว่า เห็นไหมอืดละเห็นไหม เนี่ยเป็นน้ำยางอยู่ ลงได้ครับอย่างเงี้ยลงได้เห็นไหมข้างหน้าเนาะ พอได้อยู่เนาะ พอได้อยู่ หมดแล้วเห็นไหมเป็นน้ำยาง เขาลงแล้ววันนั้นที่มายังไม่มีลงวันนี้เขาลงแล้ว วันนั้นที่มายังไม่มีลง วันนี้มาเขาลงเรียบร้อยแล้ว เราจะพาขึ้นไปตรงนั้น ขึ้นได้ไม่ได้ ลงดีกว่าอย่าขึ้นเลยอันตราย ครับเป็นทางขึ้น ก็ดูสวยงามก็คงอีกไม่นานนะคงได้ใช้นะอีกไม่นานคงได้ใช้ นี่มาฝั่งนี้แล้ว เห็น